มาเลยดิ ธนาคารเอกชนก็ได้ ซุมื้ออาจสิได้เบิดแหละพี่แหละเพราะว่าเขาไปถามมาเทื่อนึงแล้ว แก้วหนึงแล้วลูก
เดี๋ยวนี้เขานั่นด้วยล่ะเขาเข้มงวดด้วยล่ะ
คันบ่ว่าไปอีกรอบบุเขาแล้วบอกว่า
กรุงศรียังบ่รับเฮ็ดเด้อ
นั่นน่ะ ของข่อยมีออมสินอยู่แล้วพี่แหละ เออ แต่ไปเทศบาลเมื่อนั้นไปถามเขาเขาบอกว่าบัญชีใดก็ได้ว่าซั่นว่า เอาที่มันใกล้ตัวว่าซั่น จะไปเฮ็ดหยังมัน ให้เอาซ้ำดอก เออกำลังแซ่บๆเว้ย โอ้ เดี๋ยวบ่ได้กินซ้ำสงสัยยายเจ้าอยากเตี้ยวให้เรากินซะ เออ สงสัยยายอยากซะแล้วก็สั่นกันแนวนั้นเออเฮ็ดหลุดมือ เอายายสงสัยยายอยากกินน้ำ
แม่แถวนี้มีร้านขายไม้กวาดบ่คะ เขาจะปิดหมดแล้วบ่
นี่นะร้านเสือเด็กน้อยนะถามเราเบิ่งเสือน้องคายนะ ถามเราดูมีบ่ไม้กวาดนะ มันหนาดี อันนี้รุ่นเอาดอกแก้มเฮ็ดก้านนั่นนะ เอา